โอ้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  โอ้โอ้ อุ้ย ลอกไปยาวเลยอ่ะ คันไหนคันไหน อุ้ยหุยเอาเรื่องเอาเรื่องได้เล่นแล้วโอ้ย เฮ้ยมีสวิงมานะจิ๋ว
แล้วมาอีกตัวสองคนไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้กินตวงไม่รู้ลากหลุด
เป็นไงครับ
เป็นไงครับเข้าดีจังเลยฮะกลับตัวหนึ่งนั่น
นี่ไอ้ไอ้กลับหนึ่งตัวแล้วเหรอมาตั้งแต่กี่โมง
นะ
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่เที่ยงแล้ว
<laughs> ไอ้ตัวใหญ่ป่ะดูดิ
ดู ดูกลับ
อ๋อได้มาตะกลับโอเคโอเคหมายสวยอย่างเลยนะ อันนี้ที่ไหนนะตะแกะ
ฮะ
นี่ที่ไหนนะ
อ๋อ อะไรวะชวนโฮมสเตย์
ชวนโฮมสเตย์โอเค
แกมีใครมีมีดบ้างไหม
เฮ้ยยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยจัดแล้วครับผมหนึ่งแต้ม สวัสดีครับผมเบสเด็กหัดตกนะครับผมนี่วันนี้ผมก็อยู่กันที่แก่งกระจานนะครับผม ก็หมายก็เป็นชวนโฮมสเตย์นะครับผมแก่งกระจาน ก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะอยู่นี่หนึ่งคืนนะครับผม ไม่รู้ว่า จะมีปลากินหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูครับกับเหยื่อ เบสเด็กหัดตกนะครับผมกับหมายแก่งกระจาน ต้องมีสิบโลตัวเนี้ย
ไปดิ
อยู่ไหมอยู่ งองออย่างนี้ ก็น้าจิ๋วบอกไอ้นี่ไงไอ้จิ๋วจะเอามามาเป็นเหยื่อไม่ใช่เลย ไซส์สวยเลยอะไซส์เหยื่อ
ไซส์ไซส์ปิ้งเค็มดีกว่า
โอ้ยหอมเว้ย
เอาเอาไข่เจียวผสมเหยื่อปลาจะกินไหมเนี่ย ไข่เจียวผสมเหยื่อ
อุ้ย
เมืองแล้วหนาผู้คนเข้ามาถึงแล้วมากมี เลี้ยวมองดูชายคาเก่าๆพะเยาบ้าน
เธอตอนเด็กยังอ่อนไม่นอนให้เธอเมื่อไหร่กันนะเราจะได้เจอ โรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตาย
เบาหวิวเลยปรากฏแน่ๆเลย หรือขยง ที่น้าบอกมันดึงหัวทิ่มงานนี้แหละ
อืม
เบาหวิวมาเลย ฮะจริงๆด้วย
กดเหรอ กดหรือตะเพียน โอ้ย
อ่ะมึงกินไส้เดือนกูเฉยเลยเหรอ
<laughs> กินไส้เดือนฮะ
เออ ไม่กินโฟมกินไส้เดือน กินที่
ไม่น่าใช่หรอก
พูดถึงป้าบูอยากได้ป้าบูมาก
ดูดิ <laughs> โอ้ ติดอะไรต่ออะไรสักอย่าง เอ้า เอ้า
ป่า
กินนิ่งอีกแล้ว
ป่า
โอ้โห <laughs> ฝั่งหลังมาเลย <laughs> แล้วที่ ฝั่งหลังมา
ที่หย่อนตั้งแต่แรกอะมั้ง
<laughs>
ที่น้าบอกว่ามันหย่อนน่ะ
เออ
ไอเบสปลากินตายทุกตัว
<laughs> แล้วกินทีแบบ กินแปลกๆ
เออตัวตัวเล็กมาก
ปลาอะไรเอ่ย
ตัวตุ๊กติ๊ด หรือหลุดไปแล้ว ดูตัวดิ
<laughs> มินิมินิ โอ้โห
ฝูงเดียวก็ได้เนี่ย
ตะเพียน
กินเดือน
เดือนนี้เหรอ
กลืนด้วย
<laughs>
เขากินจริงๆนะ
อืม
ไม่กินเล่น
คันนี้เป็นยังไง ไม่รู้ว่าแก๊งกิ้งกังคันไหนอ่ะ
อืม
คืนอ่ะ
มันดังอยู่นะ
อือหือ เรียบร้อย ติด อุ้ย เรียบร้อย ไอ้ห่าเอ้ย ติดอะไรสักอย่าง ขาดแล้ว เบ็ดขาดแล้วมั้ง ใช่ละ โอ้ เออ หัก ทำลายตัวเอง เซฟใส่หน้าดีจัดเลยนะ โอ้ย นิ่งกิ๊ก โอ้ โอ้ย ติดอีกแล้ว โอ้ยขยายขนาดนี้เบ็ดก็ลงน้ำไปแล้วแหละ น่าจะติด ไม่ต่อก็อะไรสักอย่างอ่ะ
ฮะปลาไหล ผมว่าถอนมาเป็นต้นๆเลย ผมถอนมาทั้งรากเลย
โหถุงอ้อยนี่ว่ะ
ซ้อมก่อนเบสซ้อมก่อน
ฮะ
ไม่เป็นไรเมื่อคืนผมอ่อยเหยื่อไปเยอะอยู่ อ่อยไว้หลายเม็ดเลยเมื่อคืนนี้
เออ ป๋าผมนะ
อันแรกเลย
ป๋าผมป๋าผม อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ตะกร้อใครนะ
ปลาติดตะกร้อใคร
เอ้าตะกร้อนะลือ
ไม่ไอ้นี่ปลานี่ปลาตีโดป่ะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วไม่มี
แล้วมันติดหลังอ่ะ
เกี่ยวหลัง
มันเกี่ยวหลังมา
ปลากลาง
อ๋อคนละคันนะเนี่ย
อ๋อเอ็นคาดที่หลุดไป
อ๋ออย่าบอกว่าเอ็นเอ็นอันนู้นล่ะ อ้าว
สรุปแล้วไม่มีปลาใครเลย
อ๋อสีเขียวป่ะ เออเออเออนู่นนู่นตะกร้อนู่นใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ อ้าว ทีนี้ติดคนเดียวเลยอ้าว <laughs> โธ่ ไม่ไม่มีพวกเลยทีนี้
เกี่ยวหลังอยู่เนี่ย
โอ้ตะกร้อเบสอะดีโอ้โหดีได้ตะกร้อกลับมาอันหนึ่ง
เอาปลาใส่อ่างนะเกี่ยวจะให้หมด
ป่านี่น่าจะเกือบตายแล้ว
ฉีกเลยล่ะ
ก็ดูดิ ช้ำเลย อืม
พันพระรัตเปี้ย ปันก็ดิบดี
เตือนเตือนเขาอย่างดี น้ำเริ่มนิ่งแล้ว โอเคละ หน้าทิ่มเลย โธ่ ตกใจหมดกินหมุนมาเลย ตัวเล็ก โอ้โห โอ้โห โห มีไซส์ มีไซส์ <laughs> ฝูงเดิมแหละ กิน กินคันกระโดดเงี้ย อืม แต่ตัวเล็กอะไม่ใหญ่
มันวิ่งตามน้ำมา
ไม่ใหญ่
กินอย่างนี้
อ๋อ ไอ
ดีบ้างดีแบบเงียบเหงาจริงไหมล่ะ
โอ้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 
กินดีว่ะไอ้เบส
โอ้โอ้
โอ้มีไซส์ว่ะ
เฮ้ย ติดต่อนะจิ๋ว
ปล่อยก่อนปลาติดเปล่า
ติดติด
ปล่อยปล่อยสายหย่อนนี้ปล่อยสายหย่อนปลาวิ่งออก
ปลาอยู่ ไม่หลุดว่ะนะจิ๋ว ปลาแต่ปลาอยู่ แต่ไม่รู้ติดอะไร ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้ก็ตึงมืออยู่
ห้าสิบห้าสิบตัว
เฮ้ย อุ้ย ลอกไปยาวเลยเหรอ คันไหนคันไหน อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องได้เล่นแล้วอุ้ย เฮ้ยมีสวิงมานะจิ๋ว
ไม่มีเบสเอาไปสาร มีไซส์ว่ะ
ไฟฉายอยู่ไหน ไฟฉายอยู่ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เป็นไรมีมีมีนี่นี่ มีไฟมีไฟ <laughs> มีไฟมีไฟกูมีไฟ
ไม่หรอก
หุย
เฮ้ยแต่หนักอยู่นะเนี่ยอะไรเนี่ย
มาเลยมาเลยเดี๋ยวลงให้
เรียกกดว่ะ มีกดมีไซส์
อุ้ย อัดคลิปยังวะโอเค
วิ่งวันนี้เราเบสเบสส่งลงน้ำเลย อะไรวะเนี่ย
อะไรไอ้ดูโห
กดใหญ่
เก็บไป
โอ้โห
โห <laughs> มามามาตามมา
คันใหญ่น่าลอกออกอ่ะ
ก็ได้ยิน
โอ้โห หายตะแกะโชว์นี่ก็ไม่ยอมอยู่
<laughs> พากูวิ่งขับไป
โอ้
โอเค ทำงานทำงาน
สองกระชังสองกระชัง เดี๋ยวก็โดนบิ๊กหวายเขาแล้ว
เออคันแล้วมันใหญ่ไงใช่ป่ะคันจิ๋วอะ
น่าลอกออกกับคันใหญ่อะตัวน้าวิ่งไปเลยอะไรวะ
เอา เรียบร้อยนะจิ๋ว เกม <laughs>
มันนี่นะ ที่ต้องเยอะต้องแยะ ลองแบบ
วิ่งหาไฟหัวทิ่มเลย <laughs> เรียวมีไซส์ก็ถามมีชอบมีมีที่ตักเปล่า ไหนดูสิ
โอ้ช่างน่ารักซะเหลือเกิน มันหัวไม่เหมือนชาวบ้าน
ท่านจีเอาไฟเหลืองไปใช้ป่ะถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน จะเห็นคันเล็กเองเอาไปเฮด
ไม่ทำงานเลยค่ะเล็กเป็ดเนี่ย
ตีไม่ถึงไม่กิน
นิ่งกิ๊กเลย
เดี๋ยวแค่ตู้เย็นนะแค่เสื่อม
อ้าวเหรอ
อืม แค่ตู้เย็น มันเสื่อมเป็นของนาย
ไป เนื้อสุดยอดอ่ะ
กลาง
อยู่เปล่าวะโอ้อยู่
อยู่ น่าจะตะเพียนแล้ว
ไม่น่าตกน้ำหรอก หรือเบสเปิดยังไม่หวานมากพอ
หวานเอ็งเปิดหวานแล้วเบาๆเบาๆเบาๆปลาอะไร กดใหญ่อะ
มินิ
อ๋อกดกด
ทำไมมันไอ้นี่ขนาดเนี้ย
แรงดีเว้ย
เออ โคตรแรงดีนะ ผมยังไม่ได้นอนเลยพอแล้วเดี๋ยว โอ้กินนิ่งเลยจิ๋ว โอ้ ไม่ใหญ่อะไร สักสามนิ้วแล้ว มา ผลงานวันนี้
คืนมาเลย
<sighs> ร้อนไม่ไหว ไซส์
จะได้กดตัวนั้นนะ
อืม
ปากปากตรงถังมาดิปากอ่ะเออ
สวัสดีครับผมเบสเด็กหัดตกนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่แก่งกระจานนะครับผมก็เดี๋ยว วันนี้เราก็ได้เวลาจะกลับแล้วนะครับผม ก็ผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูอีกนะครับผมขอบคุณครับ